มาแล้วจ้าโนบิชา สาขานิคมอุตสาหกรรม ราชบุรี ชานมไข่มุกที่อร่อยอร่อย ในราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 19 บาทเท่านั้น เรามาพร้อมกับเมนูมากกว่า 50 เมนู ทั้งร้อน เย็น ปั่น พร้อมท็อปปิ้ง ราคาเพียง 5 บาท รับประกันความอร่อยทุกเมนู ร้านพร้อมเปิดให้บริการ วันจันทร์ที่ 5 ตุลาคมนี้ เวลา 7 โมงเช้าถึง 18 นาฬิกา 30 นาทีร้านตั้งอยู่ที่อาคารพาณิชย์ด้านซ้ายมือก่อนถึงประตูทางเข้า นิคมอุตสาหกรรม ราชบุรี ดอนทราย ที่จอดรถสะดวกสบาย ร้านเก๋ เย็นสบาย บรรยากาศชิลๆ พบกับโปรเปิดร้านใหม่ ลูกค้า 100 ท่านแรก รับฟรีของที่ระลึก อย่าลืม แวะเข้ามาชิมความอร่อย ความสดชื่นที่คุณต้องติดใจ แล้วเจอกันนะครับที่โนบิชา ชาอร่อยอร่อย ในราคาที่ประทับใจ จุดนัดพบแห่งใหม่ในย่านนี้โทรเลย 082-662-6135 โนบิชา ชาที่ทุกคนกินได้แล้วสบายกระเป๋า